อุ้ย
พี่นาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทาซาน
พี่นาสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์เจอพี่นานด้วย
โอเคทาซาน เรื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้พี่ฟังหน่อยนะทาซานไปเดี๋ยวเราเดินไปนู้น เดี๋ยวผมจะให้น้องทาซานเล่าเรื่องเล่าเรื่องเกี่ยวกับพี่ยมให้ฟังนะผม
อาจารย์อาจารย์เล่นตรงนี้อาจารย์เจอพี่นานและอาจารย์ไปวิ่งไปแอบ
อ๋อทาซานเล่นตรงนี้แล้วก็เจอ
นั่น
เจอพี่เดินลงมาใช่ไหม
อาจารย์เลือดออกอีกแล้ว
ไหนโหทาซานไปโดนอะไรมาอีกอะ
มาตัด
มากัด
เมื่อคืนไงที่พี่
อ๋อเมื่อคืนมากัดน้องทาซานนะผม มาบ้านใครอะ
มาบ้านพี่นาน
มาบ้านพี่เหรอใช่เหรอตัวไหนอะ
ให้ไปดู
กุ้งเปล่า ไป
ไป
ตัวนี้แหละเอาตัวนู้นก็ได้ พี่โดมพี่โดมไม่ต้องห่วงพี่โดม พี่โดมกลับมาพรุ่งนี้
อ้าว แล้วเมื่อคืนบอกว่าพี่ยมหายตัวไป
พี่โยมไม่บอก
ฮะ
พี่โยมไม่บอกอะไร พี่โยมกลับมาแล้ววันนี้
ตอนพี่ยม พี่ยมไม่ได้บอกน้องทาซานว่าพี่ยมไปไหน
อืม
อ๋อเลยน้องทาซานเป็นห่วงเลยตามหา อ๋อทุกคน เหตุก็เกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะผม
เดี๋ยวจะได้
น้องน้องทาซานบอกแบบนี้ พี่ยมไปไหนไม่รู้แต่ไม่ได้บอกน้องทาซานนะ
ไม่ได้รู้ว่าพี่โยมไปไหน
เลยแบบ
พี่โยมไปนอนเย็นในถ้ำ
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อนนะเดี๋ยวผม
มาเรียนถ้ำ
พี่โยมไปนอนในถ้ำ
จะตั้ง
ในถ้ำเลยเหรอ
ใช่กลับมาพรุ่งนี้
พี่ยมไปไหนนะทาซาน
เอ้ยไปเถอะ ไปดูในถ้ำ ไปนอนในถ้ำไปนอนเต็นท์ในถ้ำ
มูเฉียมไหม
เดี๋ยวดี เดี๋ยวได้กิน
อ๋อน้องทาซานบอกว่าพี่ยมไปนอนเล่นในถ้ำอะเมื่อคืนน้องทาซานก็ได้ตามหาพี่ยมนะ ก็สวัสดีนะครับผมก็สวัสดีพี่ๆลุงป้านาอาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจร์นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะมาดูพี่ยมนะทุกคนเมื่อคืนน้องทาซานก็ได้ไปหาผมนะทุกคนตอนประมาณตีสามนะทุกคนแต่เพื่อนใหม่ยังไม่ได้หลับนะทุกคนเพื่อนใหม่ก็มาปลุกผมนะทุกคนตอนตีสามตอนเพื่อนใหม่กำลังนอนเล่นเกมอยู่นะทุกคนเขาก็บอกว่ามาช่วยตามหาพี่ยมหน่อยตอนนี้น้องทาซานก็ตามหาพี่ยมแบบไม่เจอเลยนะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าพี่ยมไปไหนนะทุกคนพอเมื่อคืนผมก็แบบ มาหาน้องทาซานกับพี่ยมตอนประมาณ เย็นๆแล้วทุกคนผมมามันเล่นน้ำกับน้องทาซานเมื่อวานนะทุกคนพี่ยมก็ยังอยู่นะครับผมแต่วันนี้แปลกมากเลยนะทุกคนแบบอยู่ดีๆก็พี่ยมก็ได้หายตัวไปนะทุกคนก็คลิปนี้ก็ผมก็มากับเพื่อนใหม่นะครับผมนี่นะ
สวัสดีนะครับจากน้องใหม่นะครับผม
ก็วันนี้ก็ผมก็ได้เอามาม่าที่
มานะทุกคน
พี เอฟ ซี ส่งมาให้นะทุกคนผมก็ขอบคุณป้าเพนด้วยนะครับผม ที่สนับสนุน เรื่องมาม่านะทุกคนแล้วก็พวกขนมด้วยนะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนเอางี้ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าพี่ยมได้กลับมาหาน้องทาซานยัง ยังนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาน้องทาซานกันนะทุกคนไปครับผม
ผม
ไปครับผมตอนนี้ก็เหมือนคล้ายๆฝนจะตกนะตอนนี้ผมกับเพื่อนใหม่ต้องรีบเดินไปนะเพื่อนใหม่นำหน้าดิเพื่อน ทุกคนตอนนี้ผมก็แบบเป็นห่วงพี่โยมมากเลยนะครับผมนี่ผมกับเพื่อนใหม่ก็รีบมาเลยนะ ตอนเนี้ย
ใช่ครับผม
ผมเป็นห่วงพี่โยมมากเลย
เมื่อเช้ามาก็มีแฟนบางคนมีแค่นั่งต่างคนเดียวครับ
ใช่ทุกคน
เห็นนอนอยู่บนต้นไม้
เห็นเห็นเมื่อเช้าพี่แฟรงค์เข้ามานะทุกคนแต่เขายังไม่เจอพี่โยมนะผมก็เลยแบบตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นแล้วครับผมตอนนี้ผมก็จะมาดูพี่ยมได้กลับมาเองนะทุกคนถ้าผมจะไป ถามน้องทาซานนะครับผมไม่รู้ว่า น้องทาซานทำอะไรอยู่นะครับผมตอนเนี้ย วันนี้ก็ ผมก็ได้เอามาม่า ลังหนึ่งมาให้กินนะครับผม ผมก็ได้ใส่ถุงมาที่เรียบร้อยนะก็ขอบคุณป้าเพนมากๆนะทุกคนที่สนับสนุนผม เป็นเวลานานมากทุกคนแบบ ส่งของให้น้องทาซานกินบ่อยมากเลยนะผม วันนี้คล้ายๆก็ คล้ายๆฟ้าครึ้มๆนะผมใกล้ฝนจะจะมา นะครับผม ตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าน้องทาซานอยู่เปล่านะครับผมผมไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าน้องทาซานได้ไปตามหาพี่ยมหรือเปล่า โอ้โหทุกคน อุ้ย
พี่นาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทาซาน
พี่นาสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์เจอพี่นานด้วย
โอเคทาซาน เรื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้พี่ฟังหน่อยนะทาซานไปเดี๋ยวเราเดินไปนู้น เดี๋ยวผมจะให้น้องสาวเล่าเรื่องเล่าเรื่องเกี่ยวกับพี่ยมให้ฟังนะผม
อาจารย์อาจารย์เล่นตรงนี้อาจารย์เจอพี่นานและอาจารย์จะวิ่งไปแอบ
อ๋อทาซานเล่นตรงนี้แล้วก็เจอ
อาจารย์
เจอพี่เดินลงมาใช่ไหม
อาจารย์เลือดออกอีกแล้ว
ไหนโหทาซานไปโดนอะไรมาอีกอะ
มาตัด
มากัด
มือตื่นไงพี่พี่
อ๋อเมื่อคืนมากัดน้องทาซานนะครับผม มาบ้านใครอะ
มาบ้านพี่นาน
มาบ้านพี่เหรอใช่เหรอตัวไหนอะ
ใช่ไปดุ้ง
กุ้งเปล่า ไป
ไป
ตัวนี้แหละเอาตัวนู้นก็ได้ พี่โดมพี่โดมไม่ต้องห่วงพี่โดม พี่โดมกลับมาพรุ่งนี้
อ้าว แล้วเมื่อคืนบอกว่าพี่ยมหายตัวไป
พี่โยมไม่บอก
ฮะ
พี่โยมไม่บอกอะไร พี่โยมกลับมาแล้ววันนี้
อ๋อพี่ยม พี่ยมไม่ได้บอกน้องทาซานว่าพี่ยมไปไหน
อืม
อ๋อเลยน้องทาซานเป็นห่วงเลยตามหา อ๋อทุกคน เหตุก็เกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะผม
เดี๋ยวเราจะเล่าให้
น้องน้องทาซานบอกแบบนี้ พี่ยมไปไหนไม่รู้แต่ไม่ได้บอกน้องทาซานนะ
ไปทางรู้ว่าพี่ยอมไปไหน
เลยแบบ
พี่ยอมไปนอนเด่นในถ้ำ
อ๋อเล่นถ้ำ
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อนนะเดี๋ยวผมจะตั้ง
พี่ยอมไปนอนในถ้ำ
เล่นถ้ำเลยเหรอ
ใช่กลับมาพรุ่งนี้
พี่ยมไปไหนนะทาซาน
คือเอ้ยไม่ใช่ ไปดูในถ้ำ ไปนอนในถ้ำไปนอนเด่นในถ้ำ
มัวเฉียบไหม
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้กินปู
อ๋อน้องทาซานบอกว่าพี่ยมไปนอนเล่นในถ้ำอะเมื่อคืนน้องทาซานก็ได้ตามหาพี่ยมนะผม กับ
พี่นันต้นแต่
ฮะเอามาให้น้องทาซานไง
ขอบคุณครับ
โอเค
ครับผม
ครับพี่ใหม่ ก็จะไม่รอท้าเลยครับทุกคน พี่นัน
กินเลยทาซานกินได้กินเลย
กินได้ไหมครับ
ก็จะไม่ต่อตาเลยครับ
โอเคทาซานระวังนะมือเจ็บมือทาซานเจ็บอยู่
เลือดออกแล้ว
โอเคทาซานเลือดออก คิดถึงทาซานมากเลย
อาจารย์เล่นลังกาสิบที
แต่ตีรันตาไม่เป็น
เราเล่น
เอาแล้ววันนี้พี่ยมไม่ลงมาด้วยเหรอ
พี่นายแต่ตาตาหน่อยครับ
พี่ยมกลับมาอย่าง
ไปทำเจ็บไม่ใช่ไปทำเจ็บมือ
ไม่ใช่สิ
อ่ะพี่แกนะนั่น นี่นะครับ
เอา
อ่ะพี่แกเป็น
ทาซานจะกินมาม่าดิบเลยเหรอ ทาซานไม่ต้มกินก่อนเหรอ
เรียนไปต้นติ
ได้ลืมเอาไปฝากพ่อกับพี่ยมด้วยนะ
นี่อ่ะอาจารย์ต้นดัก ไปเดินให้ตีนพี่พี่ใหม่จ้า ครับ พี่นันตีไหมครับ
กินเลยทาซาน
พี่ไหนอ่ะ พี่ไหนต้นตูกไว้นะพี่ใหม่เดี๋ยวมันตื้น
ครับ
พี่ใหม่ต้นตูกไว้
ครับผม
เดี๋ยวมันตื้นครับ
ตอนนี้ก็พี่ยมก็พี่ยมยังไม่กลับมาใช่ไหมทาซาน
อย่างด้านหน้าตัวนี้
อ๋อพี่ยมน่าจะกลับมาพรุ่งนี้นะผมเพราะเมื่อคืนน้องทาซานไปตามหาพี่ยมนะตอนนี้น้องทาซานก็รู้ว่าพี่ยมไปนอนไหนนะผมพี่ยมตอนนี้ไปอยู่ในถ้ำนะทุกคน ตอนนี้พี่ยมไปอยู่ในถ้ำนะ
วันนี้พี่ดมตามมา
ก็วันนี้นะพี่ยมน่าจะกลับมานะผมประมาณช่วงเย็นๆนะพอเมื่อคืนแบบน้องทาซานแบบเป็นห่วงพี่ยมนะเลยมาตามหาผมนะ
พี่ใหม่ปรุงไหม
ฮะ
ปรุงไหม
เอาเลยลุงให้มา
พูดถึงหัวพี่ใหม่ พี่ใหม่ก็จะจ่าย
อืม
พี่ใหม่ตีนี่
มาม่าก็
อืม
ก็มีมีพี เอฟ ซี ส่งมาให้นะผม
กินเลย
ติ๊กลูกยังไงให้น้ำหนักลูกเพื่อพี่เลย
ทาซานคิดถึงพี่ไหม
งงงงง
ทาซานเล่นน้ำอย่างเนี้ย พี่ยมก็ยังไม่กลับมานะทุกคน
เป็นไรอ่ะ มัน
เหมือนทาซานจะเงาๆนะทุกคนเล่นคนเดียวนะ
มันยังคาเบ้อะ
ผมไม่เห็นน้องทาซานทีไรผมก็มีความสุขมากนะทุกคนที่ได้เจอน้องเล่นนะครับผม วันไหนที่น้องไม่อยู่ก็ผมก็คิดถึงน้องนะทุกคนเพราะน้องกลับมาอยู่อีกแค่สิบวันนะทุกคน
ไอ้กี่วันซันจะไปหกวันใช่ป่ะหกวัน
อีกหกวันก็น้องทาซานน่าจะกลับ ไปฝั่ง พม่าแล้วนะผมแบบต้องเดินทางเป็นเวลาห้าวันนะน้องซานบอกจะกลับไปอยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นมีป่าอุดมสมบูรณ์กว่าทุกคน
แล้วซันก็มาวันไหนเนี่ย แล้วซันก็มาวันไหน
ไม่รู้
ไม่รู้อีก
จะไปดู นานๆ
เท่าที่คิดว่า
นี่มือนะปะ กินหรือเปล่า จะทำเพื่อจะเดี่ยงได้
โอเคทาซานพูดกันเลี้ยงได้
จะทำเป็นคนจะเดี่ยง พี่ไม่พูดกับแต่สามดิ
โอเค
พี่ไม่พูดจะเดี่ยง
พี่พูดเป็น
เลือกแบบ
ฮะ
เป็นพม่า
โห บ้าไม่ใช่พม่าเป็นคนกะเหรี่ยง
พี่ไม่พูดจะเดี่ยงให้ดูหน่อย
พี่ไม่พูดกันเลี้ยงให้น้องฟังหน่อย
เอเอวะเสร็จแล้ววันลังนะ
ฮะ
เอวะเสร็จแล้วนะ
เอ๊ะบะ
เราจะคู่มั้
อ๋อ
นี่
นี่ดูแหว อ๋อ
นี่นะทุกคนผมพูดกับกะเหรี่ยงนักศาสตร์นะครับ
ครับผม
จะบอกว่าตาตาหน้าดัก
ใช่นะทุกคน
ใช่ทุกคน
ตาตาก็บอก ตาจารก็บอกว่าเขาหน้าดักพี่ใหม่หน้าดัก
โอเค
แล้วพี่เจ๊ไปว่าหน้าดักนะ
ครับผมน้องไงฟานบอกพี่ใหม่น่ารักนะผม
พอดีดูแบนนะพี่เจ๊เนาะ แล้วตาจาร ดักพี่ใหม่
โอเค
ครับ
ตาตาอร่อยไหมกินมาม่าดิบอ่ะ
อืมอร่อย
ไม่กลัวปวดท้องเหรอ
เราไม่แซดดิ้งไง
ไม่ปิดเลย ไม่ใช่จะดึง ปวดที่
โอเค อ่า
น้องตาซันก็ชอบกินมาม่าดิบนะ
ถ้าท่านอยู่คนเดียวนี้เหรอใช่ป่ะ
อืม
อร่อยไหมทาซานมาม่าดิบเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยมากไหม
อืม อร่อยที่สุด
โอเค
จะรีบ
อืม
เด่นให้ดูหน่อย
สวัสดี
เด่นให้พี่ดูหน่อยพี่อยากดูน้องสัตว์เด่นนะ คิดถึงไง
อืม ทาซานเบนเด่นเป็นด้วยเหรอ
เป็น
เห็นมีแฟนไลฟ์สดวันนั้นเห็นเด่นจะฝ่ายน้องสัตว์เด่นอ่ะ เด่นเดินสัตว์เมื่อวันนั้นอ่ะ
คนนี้ก็อากาศดีมากเลยนะทุกคน
พี่มาเต้นก็จะตานเต้นนี้
อืม
มาต้องมาเต้นก็จะตานมา
เด่นเป็น
เต้นเป็นเดี๋ยวจะตานตอนเต้นเดี๋ยว
เด่นเป็น โอเคโอเคโอเค
มาเดี๋ยว ยังไงกระโดด
ได้ไง
กระโดดนี้ ยังไงกระโดดนี้ เอาเดี๋ยวนี้
เนี่ย
วันนี้น้องทาซานสอนพี่ใหม่เต้นนะครับผม
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เนี่ย
ได้ไง
มันเต้น
ได้ได้ได้เด่นเป็น เด่นเป็นสัตว์ได้ใกล้เอา เป็นไงเนี่ย ใกล้
อันนี้น้องน้องทาซานตลกมากทุกคน
ใช่ป่ะ สัตว์
พาพี่ใหม่เต้นนะครับผมขนาดไม่มีเพลงนะน้องทาซานยังเต้นได้เลย
ไม่รู้เด่นได้ไงไม่รู้อะไรเด่นอ่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
กันเลย
ไม่น้องทาซานเต้นผมก็ น่ารักมากเลยนะ
ใช่ป่ะไม่ได้ ใช่ป่ะ ทุกคนอย่างงี้นะทุกคน
เป็นไงทาซานเต้นสนุกไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยทุกคน
เหนื่อยไหมเพื่อนไหม
หอบหอบ
ครับครับ
หอบเลยอะ
เป็นไงทาซานเหนื่อยไหมเต้นอ่ะสนุกไหม ทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนแค่มาดูพี่ยมเฉยๆนะทุกคนแล้วก็น้องทาซานนะ ผมได้ยินว่า
หอบจริง
พี่ยมได้ให้ตัวไปนะผมก็เลยแบบ ผมก็เลยรีบมาหาเลยนะครับผม เพราะเมื่อเช้าพี่แฟนก็มาหารอบนึงนะแต่ก็ไม่เจอพี่ยมนะเจอแต่น้องทาซานนะผมวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจมาหาอีกรอบนึงนะ
นันซานนะไม่นันซาน ไม่ได้ใช่ป่ะ
จะเล่นจะเล่นจะเล่นเต้น
นี่นี่จะเป็นน้าเลยทุกคน
ดาเด่นดาเด่น
เล่นจนได้
อันนี้ก็ลมแรงมากเลยนะผมอากาศดีมากเลยเย็นเย็นมากเลยนะผม
สดชื่นนะทุกคน
จะดันจะดันเสกลมให้มันมาเอง
ถ้า
แน่แน่
แน่แน่แน่ทาซาน
โอ้
ทาซานบอกทาซานเสกลมให้มานะทุกคน
จะจะทำให้มันหยุดโดยฮาวิ
ดูทุกคนทาซานบอกจะทำให้ลมหยุดนะแต่ตอนนี้ลมกำลังมาแรงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ต้องหยุดช่วง เห็นไหมหยุดแล้ว
ยังไม่หยุดเนี่ย
หยุดแล้ว
ลมยังมาอยู่เลยเนี่ย
เห็นไหมไม่มีอะไร จะตามมีพลัง
ไอ้ยอยู่เยอะจัดอะโอ้โห
ทาซานยุงไม่กัดเหรอ
คนเยอะเลย
ยุงเยอะมากเลยในป่านี่
อังเยอะโอ้โห
พี่เจนนี่
โอ้ยุงเยอะมากเลยครับทุกคน
มันเยอะเลย โอ้
โอ้ยุงเยอะมากเลย
โอ้ โอ้
ทาทานเล่นอะไรพี่ดูเนี่ย ทาทานอย่าลืมเอามาม่าไปพี่ยมกินด้วยนะ
โอเค
เช็ดพี่ยมก็มา แสดงว่าพี่ยมไม่ได้ให้ตัวไปใช่ไหม ใช่ไหมทาทาน
ไม่หาย
ไม่ได้ให้นะทุกคน
พี่โดนไปนอนไหนด้าม
พี่ยมไปนอนในถ้ำอะสรุปว่าพี่ยมไม่ได้ให้ไปนะครับผม
พี่โดนไม่ต้องเป็นหน่วยนะจ๊ะ จึง
เป็นกล้องทาซานรู้จักกล้องไหม
รู้จัก
ทาซานเคยเล่นโทรศัพท์พี่นันแล้วไม่ใช่เหรอ
เต้น
นั่นแหละทาซานอยากดูโทรศัพท์อีกไหม
แต่ฉันอยากฟังเพลงเต้น
ทาซานอยากฟังเพลงเต้น
ใช่
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่นันจะเอาลำโพงแล้วก็มาเปิด
โอ้
เพลงให้น้องทาซานเต้นนะ
โอ้ดีเลย
เดนสันเอ็นสัใจเลยอะ
โอเคป่ะทาซาน เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่เอาเสื้อมาด้วย
แต่อาจารย์ชอบตัวจับมันมีเพลงด้วย
เดี๋ยว โอเค
มันมันจางเพลงได้มันเต้น
มันมันเลยใช่ป่ะ
แต่มันอยู่ตะทุน
เดี๋ยวทุกคนวันหลังผมจะเอาเสื้อมานั่งเล่นกับน้องทาซานนะทุกคนแล้วก็
แต่เอามาเจออาจารย์จะมาให้ตาตันเต้นด้วย
โอเค ผมจะเอาลำโพงแล้วก็พวกขนมพวกน้ำมานั่งกินกับน้องทาซานนะครับผม
เดตี้
แล้วก็มันมันเล่นน้ำด้วยนะทุกคนผมจะมานั่ง
ต้องมานั่งกินฝั่งห้วยอ่ะแค่นี้ยุงเยอะเลย
ใช่ทุกคน เราจะนั่งข้างๆห้วยกันนะทุกคนมาพัด
อืม
มานั่งเล่นกับน้องทาซานน่าจะนานนานนะทุกคนน่าจะกลับเย็นๆนะมาตอนเช้ากลับเย็นนะครับผมผมจะมาเล่นกับน้องทาซานทั้งวันเลยนะผม
อาจารย์เดินท่าสองทึนด้วย
อะไร
อาจารย์เดินท่าสองทึน เขาจากด้วยที่ไหน
อะไร
เขาจากตรงนี้
ใครสัก
ไม่รู้คนนั้นเขาแทง
อ๋อทุกคนเขาน้อง
แล้วเขาก็ใส่ใส่หมวก แล้วเขาก็อ้า
ของขึ้นเหรอ
อะไร ไม่รู้ถอนขึ้น
ของขึ้นอ๋อ
เขามีหมวกเลยพี่นะ นี่ก็จะใส่ตรงหัว แล้วมือเขาก็ เอ้
อ๋อทุกคนน้องทาซานบอกไปเจอคนสักนะครับผมแล้วก็ของขึ้นนะ
แล้วเขาก็อายว่า
ในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผมประเทศเมืองเมียนมานะครับผม
เขาถอนขึ้น แต่ฉันจะต้องขึ้นแล้วนะ อืมอ้าว
ทาซานยุงไม่กัดทาซานเหรอถามจริง
ตัด
โอ้ยุงก็เยอะเลยนะครับผมทุกคน
ที่นั่นฝนตก
ฮะ
ฝนตก
ฝนตกเหรอ
นะ
ไหน ฝนไม่ได้ตกด้วย
เดี๋ยวจะตกแล้ว
สรุปว่าพี่ยมไม่ได้ให้ตัวไปนะครับผมตอนนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะทุกคน พี่ยมก็อยู่นะทุกคน
พี่นันไปดู
อะไรนะสตาน
ไปดู ไปดู
เธอรู้ป่ะโอเค
ถ้ารู้ไปน้องสตานเหรอโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ใช่
โอเคถ่ายละตอนคลิป มันลิงเลยอะ
แต่ตามไม่ใช่ดีแต่ตามเป็นตัด เดี๋ยวดูป่ะเมื่อคืนอ่ะอันนี้ ดู ดูมาจริง
โอ้ยุงเยอะมากเลย
ถ่ายนะครับทุกคน อ๋อยิงเยอะมันนัดอบยิงเด่นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีพี่พี่ เอฟ ซี ส่งขนมมาให้ทาซานด้วยนะ
ว้าว
เคเบ้าทาซานดีใจไหม
โอเค โอเค
ทาซานจะได้กินขนมอีกแล้ว ขอบคุณพี่เอฟ
พี่นันจะดูไปต่างๆด้วย
ซียัง เคเดี๋ยวพี่นันถ่ายรูปให้ทาซานนะ
ใช่
ถ่ายรูปให้ทาซานใช่ไหมเคเดี๋ยวถ่ายให้ทาซานอยู่นิ่งๆนะหนึ่ง สองสาม เคถ่ายเรียบร้อย
โอเค
โอเค
แต่ตอนถ้าดูดูไหมมา
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปิดคลิปแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยดูรูปทาซานนะ
โอเค
เคป่ะ ทาซานเล่นคนเดียวทาซาน ไม่คิดถึงพี่โยมมั่งเหรอ
ยุงกัดอ่ะ ยังเยอะเลยทุกคน
พี่ดมกลับมา
ใช่ครับผม อ๋อเดี๋ยวพี่โยมกลับมาทาซานปีนต้นไม้เหรอ โอ้โหยุงเยอะ
พี่ไม่มารับจากกัน
มากเลย
บ้าพี่ไม่รับ เรื่องสัตว์ตก
ทุกคนน้องทาซานนี่
โอ้พี่เจ
ยังซนเหมือนเดิมนะครับผม ก็ยังมีบรรยากาศ ที่ วันนั้นที่น้องทาซานไม่อยู่นะทุกคนผมคิดถึงน้องทาซานมากๆเลยเรามามิแดนเรามาหาเก็บบรรยากาศเก่าๆที่น้องทาซานอยู่นะผมผมก็วันนี้น้องทาซานอยู่ผมก็ดีใจมากนะทุกคนที่น้องทาซานยังอยู่กับพวกเรานะทุกคน อ่ะอาทาซานเป็นไร
เป็นเป็นต้น
ทาซานบอกเป็นคนนะผมคิดว่าทาซานตกต้นไม้นะแต่ไม่ใช่นะทุกคนทาซานแกล้งตกนะผม
เดี๋ยวทำตาเจอเลย
เอ๊ะ
พี่นาย
ว่า
พี่ไม่เป็นไร
เป็นคน
ได้
ก็ใช่ไง
มันคือ มันคือนุ มันคือมุ
มันคือมุกไม่ใช่มุก มันคือมุกนะครับผมน้องทาซานบอก
พี่ไม่ เข้าอะไร
ฮะ
บนอะไร
ไม่รู้
บนขาว พี่ไม่ต้นอะไร
ฮะ
ต้นอะไร
ไม่รู้
ต้นไม้
น้องทาซานนี่ยังเล่น
ใช่เลย
เล่นมุกเก่งนะครับผมน้องทาซานนี่
แต่สารก็
ขี้แกล้งนะทุกคน ไม่รู้ทาซานบ้าเปล่าไม่รู้นะทุกคน บ้าเปล่าไม่มีไร
แต่สารไม่ได้บ้า
โอเคทาซานได้ยินได้เหรอ
จริง
โอเคพี่แค่พูดลอยๆนะ
นี่นั่น
ฮะ
ต้นอะไร
ไหน
เนี่ย
ต้นไม้ไง
ต้นไม้ ต้นไม้นั่นน่ะ
เฮ้ พี่
พี่นันต้นอะไร
ต้นไม้
ก้อนหิน
อะไรนะ
ก้อนหิน
ทาทานนี่อย่าไปเล่นมุกกับพี่เลยพี่นันตามทางนั่นแหละ
ไม่ทันหรอก
พี่นันเก่งนะ
ไม่เด้ง
เก่งเก่ง
ไม่เด้ง
เก่งแต่ทานไม่ทันหรอก
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ ห่ออะไร
ใช่
ห่ออะไร
ข้อมาม่าไง
ห่อถุงเนี่ยแต่ร้านจริงละ ลาจะนะ
โอเคถ้าทานชนะก็ชนะ คนน้องทาซานเนี่ยตามมุกไม่ทันเลยนะ
แต่ว่ามูเจ๊เตี๋ยว มูตุ๊เตี๋ยว
ทาซานเย็นนี้ไปหาพี่นันด้วยนะ
ไม่ได้หรอก
ทำไมไม่ไปหา
ไม่ได้ตั้งแต่พี่ตรงกลับมา
อ๋อถ้าพี่ยมกลับมาอย่าลืมไปหานะ
โอเคพี่ตรงกลับมานู่นมันมือ
เดี๋ยวพี่จะกลับแล้ว โอเคงั้นพี่กลับแล้ว
โอเคแล้วทุก
พี่กลับแล้วนะ
พี่นั่นตุ้ยอะไร
ฮะ
หวีอะไร
หวีผม
ไม่ใช่
หวีอะไร
ผมหวี
โอเคผมหวี
ผมหวี
เอาทาซานอย่าลืมมาม่า
ผมหวีพอ
เอา
ขอบคุณครับ
โอเค
พี่นายจะทำไมเนี่ยโอ้โห
อ๋อพี่ไปโอเคบ๊ายบาย
พี่นายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
มาจิครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นันขอตัว
ไปทุกคน
อาจารย์ดื้อ
กลับก่อนนะ
อาจารย์ดื้อไปให้ให้พ่อกันนะ
โอเคเดี๋ยวทาซานขึ้นไปให้พ่อก่อน
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายทาซานเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่ นะ
let's go.
ไปทุกคนก็ทุกคนครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะทุกคนก็ ผมก็ได้มาเยี่ยมน้องทาซานแล้วก็ได้เอามาม่ามาฝากนะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีนะครับผม